รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆรวมถึงศิลปวัฒนธรรมประเพณีและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์จะนำเสนอต่อคุณผู้ชมส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับที่หน้าห้างโลตัสคลองสองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองคูคตร่วมกับเทศบาลเมืองคูคตห้างเทสโก้โลตัสคลองสองอำเภอลำลูกกาสถานีตำรวจคูคตจัดโครงการความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยได้รับเกียรติจากนายณรงค์อู่ทรัพย์รองนายกเทศมนตรีเมืองคูคตเป็นประธานเปิดโครงการความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์
ผมณรงค์ทรัพย์ครับรองนายกเทศมนตรีเมืองคูคต ได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้มา ให้คำชี้แจง ครับสำหรับกิจการโครงการความปลอดภัยทางถนนนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์
ด้านนายณรงค์อู่ทรัพย์รองนายกเทศมนตรีเมืองคูคตกล่าวว่า วันนี้ได้รับมอบหมายจากนางสุภารมโลทกะ
ตั้งแต่ เราได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่
นายกเทศมนตรีเมืองคูคต
สิบเจ็ดเมษายน
ให้มาเป็นประธานเปิดโครงการความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีหกห้า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเทศบาลคูคต
มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวันและเป็นช่วงที่ประชาชนเดินทางใช้รถใช้ถนนกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเทศบาลเมืองคูคตเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เราได้ตั้ง ศูนย์อำนวยความสะดวกนะครับอำนวยการจราจรโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ความสะดวกในเรื่องการจราจรและก็ตั้งด่านตรวจ บุคคล หรือประชาชนที่
มีหน้าที่ให้บริการสาธารณะอำนวยความสะดวก
เดินทางสัญจรไปมานะครับ
และดูแลรักษาความปลอดภัยให้แก่ประชาชนผู้ที่ขับรถสัญจรไปมาในเส้นทางนี้
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ความปลอดภัยถนน
จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจร
ก็จะมีการตั้งด่านตั้งแต่วันที่สิบหนึ่งถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ
และการให้บริการสอบถามเส้นทางหรือการแวะพักเหนื่อยจากการขับรถเพื่อเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุในระดับหนึ่งโครงการนี้จึงเป็นโครงการที่สำคัญที่จะต้องดำเนินการเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง
ในการรณรงค์ของงานด้วยกัน ก็คือตาม มาตรการ มาตรฐานของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในการเมาไม่ขับนะครับ ง่วงรับนะครับ นะครับ ก็ให้ทุกคน
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ